สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน พบกับคุณครูก้อยนะคะ คุณครูปิยาภรณ์ พรหมสำโรง ในรายวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่สองค่ะ วันนี้คุณครูจะพานักเรียนไปเรียนรู้ในเรื่องการอ่านออกเสียงคำในภาษาพาที บทที่สอง เรื่องใจหายค่ะ นักเรียนพร้อมหรือยังแลพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ รู้จักคำนำเรื่องใจหาย มาฝึกอ่านออกเสียงกันค่ะ เกา กอเอาเกา น้องเกาแขน แฉะ ชอแอะแฉะ หน้าบ้านมีพื้นแฉะ บอ บอ อบอ ไม้เอก บอ ยายชอบตักน้ำในบ่อรดผัก หัว หออัวหัว น้องมีหัวโต ข่าว ขออาวอขาวไม้เอกข่าว พ่อชอบอ่านข่าวหนังสือพิมพ์ แอ่ง อแองอแองไม้เอกแอ่ง หน้าบ้านมีแอ่งน้ำ ท้อง ทอ งอ อ ทอง ไม้โท ท้อง น้องท้องโต โอบ อ โอ บอ โอบ เพื่อนโอบไหล่ฉัน กอด กอ อดอ กอด ฉันกอดแม่จนแน่น ตัด ตออะดอ ตัด ป้าตัดกระดาษ ขัง ขออะงอขัง มีน้ำขังอยู่หลังบ้าน เสียม สอเอียมอเสียม เสียมเป็นอุปกรณ์ในการขุดดินนะคะ เด็กๆรู้จักหรือเปล่าคะ เช่น พ่อใช้เสียมขุดดินเพื่อปลูกต้นไม้ ไหล ลอไอไหล ไม้เอกไหล เป็นการอ่านสะกดเพื่อเสียง หรือหอลอไอไหล ไม้เอกไหล เป็นการอ่านสะกดเพื่อเขียน เต็ม ตอเอะมอเต็ม เช่น แม่ตักน้ำใส่โอ่งจนเต็ม ตะโกน ตออะตะ กอโอนอโกน ตะโกน เพื่อนตะโกนอยู่ไกลไกล ประชุม ปอรออะ ประชออุมอชุม ประชุม เช่น คุณครูมีประชุม ถล่ม ถโลโอมอถลม ไม้เอกถล่ม เป็นการสะกดเพื่อเสียง แต่ถ้าสะกดเพื่อเขียน ถอลอโอถลม ไม้เอกถล่ม เช่น บนภูเขามีดินถล่ม ปางช้าง ปออางอปาง ชออางอช้าง ไม้โทช้าง ปางช้าง ใบโบกใบบัวไปเรียนที่ปางช้างหลวง ขบวน ขออะขะ บออัวนอบวน ขบวน มีขบวนการแห่กลองยาวในวันแห่เทียนพรรษา เมื่อเด็กๆอ่านออกเสียงคำในบทเรียนแล้ว ก็มีการบ้านนะคะ ก็คือ อ่านหนังสือพาทีหน้า สิบแปด ถึงหน้า ยี่สิบ เป็นการทบทวน จากนั้นเขียนคำศัพท์ในบทเรียน พร้อมวาดภาพประกอบลงในสมุด ห้า คำนะคะ ฝากให้เด็กๆกลับไปอ่านทบทวนคำศัพท์ด้วยค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูก้อยขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย